เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น
นายกรัฐมนตรีกำชับทุกฝ่ายคุมเข้มแรงงานต่างด้าวทะลักเข้าไทยเร่งทำ เอ็ม โอ ยู แก้ปัญหาขาดแคลนป้องกันการลักลอบเข้าเมืองเปิดลงทะเบียนหนึ่งธันวาคมนี้นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นห่วงปัญหาการลักลอบเข้าเมืองของแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมายจึงกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบูรณาการความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงตำรวจทหารฝ่ายปกครองเพิ่มความเข้มงวดสกัดกั้นขบวนการขนย้ายค้าแรงงานต่างด้าวที่แอบลักลอบเข้าประเทศไทยตามแนวชายแดนและจุดเสี่ยงช่องทางธรรมชาติซึ่งล่าสุดกองกำลังสุรศรีหน่วยเฉพาะกิจลาดย่าร่วมกับชุดปฏิบัติการข่าวกองกำลังสุรศรีหมวดป้องกันชายแดนที่หนึ่งอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีจับกุมแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมาที่ลักลอบข้ามแดนโดยผิดกฎหมายจำนวนสี่สิบเจ็ดคนค่ะกองกำลังบุรพากรมทหารพรานที่สิบสองและสิบสามหน่วยเฉพาะกิจอรัญญประเทศหน่วยเฉพาะกิจตาพระยาจับกุมผู้ลักลอบเข้าเมืองผิดกฎหมายชาวกัมพูชาได้สามสิบห้าคนทั้งหมดต้องการไปทำงานในกรุงเทพสมุทรสาครนครปฐมปราจีนบุรีและฉะเชิงเทราค่ะทั้งนี้รัฐบาลเร่งแก้ปัญหาที่ต้นเหตุโดยหนึ่งในสาเหตุหลักคือการขาดแคลนแรงงานในโรงงานการก่อสร้างภาคอุตสาหกรรมกระทรวงแรงงานดำเนินการตามข้อสั่งการนายกรัฐมนตรีนำเข้าแรงงานตาม เอ็ม โอ ยู แรงงานต่างด้าวสามสัญชาติได้แก่เมียนมาลาวและกัมพูชาอย่างถูกกฎหมายภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า เพื่อให้นายจ้างและสถานประกอบการมีแรงงานเพียงพอซึ่งจะเริ่มเปิดลงทะเบียนในวันที่หนึ่งธันวาคมนี้โดยมีแปดขั้นตอนนำเข้าแรงงานต่างด้าวตาม เอ็ม โอ ยู ค่ะนายธนกรกล่าวอีกว่านายกรัฐมนตรีมอบหมายกระทรวงที่เกี่ยวข้องรวมถึงตัวแทนผู้ประกอบการหารือถึงความชัดเจนเงื่อนไขและมาตรการต่างๆเพื่อให้แรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานแบบถูกกฎหมายได้พร้อมทั้งขอความร่วมมือให้เจ้าของกิจการช่วยกันเปิดประเทศแบบ New Normal ที่มีความปลอดภัยทั้งผู้ประกอบการและแรงงานด้วยค่ะ ต่อกันที่ชวนนัดประชุมสสนัดพิเศษพิจารณาตั้งกรรมาธิการวิสามัญศึกษาการตั้งสถานบันเทิงแบบครบวงจรนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรมีคำสั่งนัดสมาชิกประชุมเป็นพิเศษวันนี้โดยเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะเพื่อพิจารณาเรื่องตามระเบียบวาระเรื่องที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วต่อจากการประชุมวันนี้ท่ามกลางมาตรการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า โดยก่อนที่จะเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมประธานได้เปิดโอกาสให้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรปรึกษาหารือถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเพื่อส่งต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขต่อไปค่ะในวันนี้จะมีการพิจารณายติด่วนของสภาผู้แทนราษฎรตั้งกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาการตั้งสถานบันเทิงแบบครบวงจรต่อจากวันนี้จากนั้นที่ประชุมจะได้พิจารณาเรื่องที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วประกอบด้วยรายงานผลการพิจารณาศึกษาเรื่องแนวทางการปรับปรุงการให้บริการประชาชนด้านการทะเบียนราษฎรและบัตรประจำตัวประชาชนจากภาครัฐและการบริหารราชการส่วนภูมิภาค ซึ่งคณะกรรมาธิการการปกครองพิจารณาเสร็จแล้วและรายงานผลการพิจารณาศึกษายติเรื่องราคาหนังสัตว์โคกระบือตกต่ำซึ่งคณะกรรมาธิการการเกษตรและสหกรณ์พิจารณาเสร็จแล้วเป็นต้นค่ะ ปิดท้ายกันที่ล่าสุดน้ำป่าเริ่มหลากล้นตลิ่งลำคลองสายหลักเข้าท่วมชุมชนชานเมืองนครศรีธรรมราชแจ้งเตือนยกระดับการเฝ้าระวังหลังฝนยังตกต่อเนื่องค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าสภาพชุมชนตำบลมะม่วงสองต้นชุมชนนาป่าตำบลชัยมนตรีอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชเริ่มมีน้ำหลากเข้าท่วมพื้นที่ลุ่มต่ำของชุมชนแล้วหลังจากสองวันที่ผ่านมาฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องและวันนี้ได้เกิดน้ำป่าไหลหลากจากต้นน้ำท่าดีในเขตเทือกเขาหลวงตำบลกำโลนอำเภอลานสกาซึ่งปริมาณน้ำป่าที่หลากวันนี้ได้ไหลผ่านคลองท่าใหญ่เข้าสู่คลองท่าดีเข้าสู่ตำบลกำแพงเซาตำบลชัยมนตรีและตำบลมะม่วงสองต้นส่งผลให้ระดับน้ำหลากล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนหลายหลังรวมทั้งพื้นที่ทางการเกษตรรวมทั้งเส้นทางสายหลักที่เชื่อมต่อระหว่างตำบลชัยมนตรีกับตำบลมะม่วงสองต้นขณะที่ประชาชนได้อพยพทรัพย์สินไว้บนที่สูงนะคะโดยสายน้ำเส้นนี้นะคะจะหลากต่อเข้าสู่ตัวเมืองเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชซึ่งจะส่งผลกระทบกับชุมชนลุ่มต่ำอีกครั้งโดยเทศบาลนครนครศรีธรรมราชได้เร่งระบายน้ำรองรับปริมาณน้ำระลอกใหม่แล้วขณะเดียวกันสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครศรีธรรมราชได้แจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงโดยเฉพาะพื้นที่ริมธารเชิงเขาตลอดแนวเทือกเขาหลวงเพิ่มความระมัดระวังน้ำป่าไหลหลากจากภาวะฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องทำให้มีน้ำป่าหลากลงมาเป็นระยะและจะส่งผลกระทบกับพื้นที่รวมทั้งภาวะดินสไลด์จากการสะสมของปริมาณฝนเป็นระยะเวลานานเช่นเดียวกับศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกยังประกาศแจ้งเตือนให้เฝ้าระวังปริมาณฝนที่ยังคงตกหนักในพื้นที่ต่อไปอีกอย่างน้อยสองวันค่ะ จบการเสนอข่าว สิบนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว ไอ เอ็น เอ็น.